สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง นะคะ เราจะมาทำโจทย์ปัญหากันต่อนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบอ่า วันนี้เราจะเรียนในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก่อนนะคะ อ่าในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มันจะมีตัวอย่างนะคะนักเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่าเดี๋ยวดูด้านบนก่อนนะคะ ด้านบน อ่า มีตัวอย่าง ตัวอย่างบอกว่า ร้านค้ามีไข่เป็ด หนึ่งร้อยสิบแปด ฟอง มีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด สองร้อยยี่สิบห้า ฟอง ร้านค้ามีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง อ่าโจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถาม ไข่ไก่ อ่าโจทย์ถามไข่ไก่ว่าไข่ไก่มีทั้งหมดกี่ฟองอ่าแล้วโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ ไข่เป็ด หนึ่งร้อยสิบแปด ฟองอ่าให้ไข่เป็ดมาแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ให้ไข่ไก่ แต่บอกว่าไข่ไก่เป็นยังไง ไข่ไก่ มากกว่าอ่ามีคำว่ามากกว่านะคะ ไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด สองร้อยยี่สิบห้า ฟอง อ่านักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรนะคะอ่าดูตรงนี้นะคะ ไข่เป็ดเนี่ย ไข่เป็ดมี หนึ่งร้อยสิบแปด ฟองนะคะนักเรียน อ่าแล้วก็ไข่ไก่ ไข่ไก่เนี่ยมากกว่าไข่เป็ด มากกว่าไปเท่าไหร่คะ มากกว่า สองร้อยยี่สิบห้า ฟอง แสดงว่าเดิมเนี่ยไข่ไก่ก็คือมี หนึ่งร้อยสิบแปด เท่าไข่เป็ด แต่มีมากขึ้นกว่าไข่เป็ดอีก สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ จากภาพตรงนี้นักเรียนเห็นไหมคะ จากภาพตรงนี้ที่เขาเทียบให้ดูนะคะ บรรทัดบนไข่เป็ด หนึ่งร้อยสิบแปด อ่า ไข่ไก่ก็คือ หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็มีมากกว่าไปอีก สองร้อยยี่สิบห้า ฟอง มันมากกว่า แล้วเราจะต้องเอามาทำอะไรกัน อ่า เราก็เอา หนึ่งร้อยสิบแปด ของไข่เป็ดเนี่ยมากกว่าก็บวกกับ สองร้อยยี่สิบห้า ที่มากกว่า เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า หนึ่งร้อยสิบแปด บวก สองร้อยยี่สิบห้า อ่า นะคะ และนักเรียนก็หาคำตอบออกมา หนึ่งร้อยสิบแปด บวก สองร้อยยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม อ่า เราก็จะได้คำตอบนะคะ ร้านค้ามีไข่ไก่ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสาม ฟอง ทีนี้การตรวจคำตอบนะคะอ่าคุณครูจะมาตรวจคำตอบนะคะ อ่าหนึ่งร้อยสิบแปดมากกว่าหนึ่งร้อยและสองร้อยยี่สิบห้ามากกว่าสองร้อยเห็นไหมคะ นี่หนึ่งอยู่ในหลักร้อยหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยมีค่ามากกว่าหนึ่งร้อยอยู่แล้วมันเกินหนึ่งร้อยและสองร้อยยี่สิบห้าก็มีค่ามากกว่าสองร้อยเพราะเขาเกินสองร้อยนะคะ เราลองเอาหนึ่งร้อยบวกกับสองร้อยได้สามร้อย แล้วเราก็เอาคำตอบของเราหนึ่งร้อยสิบแปดบวกสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ย มันมีค่ามากกว่าสามร้อยอยู่แล้วและเราหาคำตอบได้สามร้อยสี่สิบสามก็จะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะมากกว่าสามร้อยนะคะอันนี้เป็นคำอธิบายเพิ่มเติม ทีนี้เมื่อกี้เราดูตัวอย่างไปแล้วเดี๋ยวเราลองมาทำวิธีทำกันเองดีกว่าเราลองทำเองกันดีกว่านะคะ ครูก็จะให้นักเรียนทำตรงนี้นะคะนี่โจทย์ข้างล่างนี่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกข้างล่างเขาจะเขียนมาให้อะไรคะ มีโจทย์ โจทย์บอกว่าเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้หนึ่งร้อยสามสิบหน้า วันนี้อ่านได้มากกว่าเมื่อวานเจ็ดสิบหน้า วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้า อ่าเราจะไปหาคำตอบกันนะคะเหมือนเดิมวันนี้ครูก็จะให้เขียนลงไปในสมุดนะคะสมุดของนักเรียนอ่านักเรียนก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะวันอังคารที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าเขียนเสร็จแล้วนักเรียนเขียนหน้าด้วยว่านักเรียนทำหน้าไหนนะคะโจทย์อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกอ่าและหนูก็ลอก ลอกโจทย์นะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่าเขามีข้อเดียวเนาะ นักเรียนก็ลอกโจทย์เลย เมื่อวานแก้วตา อ่านหนังสือได้ หนึ่งร้อยสามสิบหน้า วันนี้ อ่านได้มากกว่าเมื่อวาน เจ็ดสิบหน้า แล้วโจทย์ก็ถามว่าวันนี้ แก้วตา อ่านหนังสือได้กี่หน้า อ่า อันนี้คือโจทย์ของเรานะคะ อ่า เขาก็ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเหมือนเดิม อ่ะ เรามาดูโจทย์กันก่อน โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ว่าเมื่อวาน เมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้ หนึ่งร้อยสามสิบ หน้า อ่ะ อันนี้ของเมื่อวาน วันนี้ วันนี้อ่านได้เป็นยังไง มากกว่านะคะ นักเรียนเห็นไหม มีคำว่ามากกว่า อ่า มากกว่าเมื่อวานอยู่ เจ็ดสิบ หน้า อ่ะ เห็นไหม เขาไม่ได้บอกว่าวันนี้เขาอ่านได้กี่หน้า แต่อ่านได้มากกว่าเมื่อวาน อ่า มากกว่าก็คือเพิ่มมาจากเมื่อวานอีก เพิ่มมาจากเมื่อวานก็เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ บวก อ่า แล้วโจทย์ก็ถามว่าวันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้า อ่ะ เราก็ต้องนำของเมื่อวานกับของวันนี้มาบวกกันก่อนนะคะ เพราะวันนี้อ่านได้มากกว่า เรามาบวกกัน นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกเจ็ดสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ่า แล้วนักเรียนก็หาคำตอบนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกเจ็ดสิบ ได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยสามสิบ บวกเจ็ดสิบ ได้เท่าไหร่คะ อ่า นักเรียนลองบวกกันศูนย์บวกกับศูนย์ได้ศูนย์นะคะ เจ็ดบวกด้วยกับสาม อ่า เอาเจ็ดไปบวกสาม เจ็ดแล้วแปดเก้าสิบ อ้าว เก้าสิบ สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง อ่า ทดหนึ่งบนหนึ่งนี่นะคะ อ่า ทีนี้หนึ่งเดิมหน้าร้อยสามสิบกับหนึ่งที่ทดบวกกันเป็นสอง อ่ะ ก็จะได้สองร้อย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ ตอบอ่า วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้สองร้อย อ๋อ ขอโทษทีเขียนเป็นเลขไทยนะคะ สองร้อยหน้า อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ขีดเส้นใต้ให้สวยงาม เสร็จข้อที่หนึ่งนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะหน้าต่อไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะโจทย์บอกว่า ขุนมียางรัดเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดเส้นขุนมียางรัดมากกว่าต้นกล้าเก้าสิบสี่เส้น แล้วถามถามใครไม่ได้ถามขุนถามว่าต้นกล้ามียางรัดกี่เส้นอ่านักเรียนดูรูปภาพก่อนนะ โจทย์ถามว่าต้นกล้ามียางรัดกี่เส้นแต่โจทย์บอกว่าขุนน่ะขุนเขามียางเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดเส้นและขุนมีมากกว่าต้นกล้าเก้าสิบสี่เส้น อ่าคนแรกทีนี้คนแรกมีมากกว่าเมื่อสักครู่เนี่ย ด้านหลังมีมากกว่า ข้อนี้ โจทย์แรกมีมากกว่านะคะอ่านักเรียนดูสองรูปนี้นะคะนี่คือขุนสีชมพูนี่คือขุนขุนมียางรัดเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดเส้น อ่านี่โจทย์ให้มาต้นกล้าสีเขียวนะลูกต้นกล้าสีเขียวเนี่ยโจทย์บอกว่าขุนมียางรัดมากกว่าต้นกล้าเก้าสิบสี่เส้นเห็นไหมเนี่ยเขาเลยไปเก้าสิบสี่ อ่านั่นก็คือต้นกล้าเขามีน้อยกว่าขุนเก้าสิบสี่เส้น ต้นกล้ามีน้อยกว่าขุนเก้าสิบสี่เส้น อ่า ทีนี้เราจะหายังไงต้นกล้ามันต้นกล้ามีน้อยกว่าต้นกล้ามีน้อยกว่าลูก น้อยกว่าก็เครื่องหมาย ลบนะคะน้อยกว่าก็ลบ อ่าเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดลบเก้าสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ก็หาคำตอบออกมาได้หกร้อยหกสิบสามเพราะฉะนั้นต้นกล้าก็มียางรัดหกร้อยหกสิบสามเส้น อ่าแล้วหาคำตอบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลองตรวจคำตอบดูนะคะ หกร้อยหกสิบสามเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะอะไรเพราะลองเอาหกร้อยหกสิบสามบวกกับเก้าสิบสี่แล้วมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดเห็นไหมคะมันเป็นความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเหมือนที่เราเคยเรียนมา หกร้อยหกสิบสามบวกเก้าสิบสี่ได้เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวลองมาทำลองมาทำโจทย์ข้างล่างนะคะโจทย์ข้างล่างในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ่าสัปดาห์แรกชาวสวนปลูกมะพร้าวอันนี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนก็ลอกโจทย์ลงไปในสมุด นะคะ แล้วก็มาคิดประโยคสัญลักษณ์และวิธีทำกัน นักเรียนลอกโจทย์ลงไปในสมุดนะคะให้เรียบร้อยนะคะอย่าลืมเขียนหน้าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจะได้ไม่หลงนะคะอ่ามาเดี๋ยวนักเรียนลอกโจทย์เสร็จแล้วนักเรียนก็กดเล่นคลิปต่อแล้วก็ฟังครูอธิบายนะคะอ่า โจทย์บอกว่าสัปดาห์แรกชาวสวนปลูกมะพร้าวสามร้อยยี่สิบสี่ต้น สัปดาห์แรกนะคะ สัปดาห์แรกได้ สามร้อยยี่สิบสี่ ต้น ต่อไป สัปดาห์แรกปลูกได้มากกว่าสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์แรกได้มากกว่าสัปดาห์ที่สอง หนึ่งร้อยสิบแปด ต้น อ่า เขาอยากรู้ว่าสัปดาห์ที่สองชาวสวนปลูกมะพร้าวได้กี่ต้น อยากรู้สัปดาห์ที่สองว่าปลูกมะพร้าวได้กี่ต้นนะคะนักเรียน โจทย์คล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อกี้ สัปดาห์แรกปลูก สามร้อยยี่สิบสี่ ต้น สัปดาห์แรกปลูกมากกว่า ของสัปดาห์แรกมากกว่ามากกว่าสัปดาห์ที่สอง ก็แปลว่าสัปดาห์ที่สองเนี่ยน้อยกว่าสัปดาห์แรกนะคะ กลับกันก็คือสัปดาห์ที่สองน้อยกว่าสัปดาห์แรก เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าสัปดาห์ที่สองปลูกได้กี่ต้น นักเรียนก็ต้องนำสัปดาห์แรกลบออกจากสัปดาห์ที่สอง อ่า เพราะว่าสัปดาห์แรกปลูกได้มากกว่า มีจำนวนมากกว่า ลูกสัปดาห์แรกมันมากกว่า เราก็ลบออกจะได้สัปดาห์ที่สอง อ่า นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ สามร้อยยี่สิบสี่ลบ หนึ่งร้อยสิบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม และนักเรียนก็หาคำตอบนะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ลบหนึ่งร้อยสิบแปด ได้เท่าไหร่ อ่า เราไปคิดกระดาษทดของนักเรียนข้างนอกนะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ลบหนึ่งร้อยสิบแปด อ่า สี่ลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ สี่ลบแปดไม่ได้ ยืม ยืมสอง สองโดนยืมเหลือหนึ่ง สี่เป็นสิบสี่ ยืมมาสิบนะคะ ก็เป็นสิบสี่ สิบสี่ลบแปด แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหลือหก หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ อ่า สามลบหนึ่งเหลือสอง ก็จะได้คำตอบ สองร้อยหก อืม ทีนี้นักเรียนก็ได้คำตอบแล้ว นักเรียนก็ตอบสัปดาห์ที่สอง ปลูกมะพร้าว ได้ สองร้อยหก ต้น อ่า เรียบร้อยอีกข้อหนึ่งนะคะ อ่า เมื่อเสร็จสองข้อนู้นแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ อันนี้ อ่า พักมือกันบ้าง ครูให้นักเรียนเขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นักเรียนเห็นไหมลูกหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ มีสองข้อนะคะ อ่า สองข้อนี้นะ อ้าว มา เรามาทำกันนะคะ เดี๋ยวทำตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้ดูและข้อที่สองให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าคุณยายห่อขนมใส่ไส้ได้สองร้อยสี่สิบห่อ คุณแม่ห่อได้มากกว่าคุณยายหนึ่งร้อยสามสิบสองห่อ คุณแม่ห่อขนมใส่ไส้ได้กี่ห่อ อ่า โจทย์ให้คุณยายห่อขนมได้สองร้อยสี่สิบห่อ อ่า แล้วคุณแม่ก็ห่อด้วย แต่คุณแม่ห่อได้มากกว่าคุณยายหนึ่งร้อยสามสิบสองห่อ แล้วเขาถามว่าอะไรคะ เขาถามคุณแม่ห่อได้กี่ห่อ อ่า โจทย์ข้อนี้นักเรียนจะต้องเอาไปทำอะไร คุณแม่ห่อได้มากกว่าคุณยาย คุณแม่ห่อได้มากกว่าคุณยายนะคะ อ่า โจทย์ให้คุณยายแล้วคุณแม่ห่อได้เพิ่มขึ้นก็คือมากกว่าก็เอาไปบวกนะคะ อ่า ข้อนี้ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ หนูก็เขียนลงไปตรงนี้เลยลูก ประโยคสัญลักษณ์ อ่าสองร้อยสี่สิบบวกหนึ่งร้อยสามสิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม และนักเรียนก็หาคำตอบนะลูก สองร้อยสี่สิบบวกหนึ่งร้อยสามสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ อ่า ตรงนี้เว้นให้นักเรียนเติมเองละกันนะคะ แล้วก็ตอบทวนคำถาม คุณแม่ห่อขนมใส่ไส้ได้ อ่า หน่วยเป็นห่อ ลูกเติมคำตอบเองนะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองโจทย์บอกว่ามีนักท่องเที่ยวหญิงมากกว่าชาย เจ็ดสิบแปด คน อ่ะ ดูนะ นักท่องเที่ยวหญิงก่อนนะ มีนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวหญิงขึ้นก่อน มากกว่าชาย เจ็ดสิบแปด คน มีคำว่ามากกว่าด้วยตรงนี้ อ่า และโจทย์ก็บอกอีกว่า ถ้ามีนักท่องเที่ยวหญิง ถ้ามีนักท่องเที่ยวหญิง สามร้อยหกสิบเก้า คน อยากรู้ว่ามีนักท่องเที่ยวชายกี่คน อ่ะ เห็นไหม ที่คุณครูขีดเขียวกับเหลืองเห็นไหมคะ สีเขียวคือผู้หญิง โจทย์ให้ผู้หญิงมาหมดเลย แล้วก็ถามผู้ชาย อ่ะ นักท่องเที่ยวหญิงมากกว่านักท่องเที่ยวชาย เจ็ดสิบแปด คน แล้วผู้หญิงเนี่ยมี สามร้อยหกสิบเก้า คน อยากรู้ว่ามีผู้ชายกี่คน อยากรู้ผู้ชาย อ่า แปลว่าผู้ชายมีน้อยกว่าผู้หญิง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนำผู้หญิงเนี่ยลบออกจาก เจ็ดสิบแปด ทำไม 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 อยากได้คำตอบว่ามีนักท่องเที่ยวชายกี่คน นักเรียนจะต้องนำนักท่องเที่ยวหญิงทั้งหมดก็คือ สามร้อยหกสิบเก้า ลบด้วย อ่า เจ็ดสิบแปด เพราะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชาย อยากรู้ผู้ชาย เราก็นำผู้หญิงทั้งหมดลบออกจากที่เขาบอกว่ามากกว่าผู้ชายนะคะ ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบต้องใช้จำนวนมากขึ้นก่อนนะคะ ลูก เจ็ดสิบแปด ลบ สามร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้ เราต้องใช้เลขมากไว้หน้านะคะ ก็จะได้ สามร้อยหกสิบเก้า ลบ เจ็ดสิบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ่ะ แล้วนักเรียนก็หาคำตอบนะ อ่ะ ครูจะให้นักเรียนไปบวกลบเอง เสร็จแล้วเขียนตอบมีนักท่องเที่ยวชาย อ่า หนูก็ลบกันว่าได้กี่คนนั่นก็คือเป็นคำตอบนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็สี่ข้อเบาๆก่อนนะคะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ